เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับดิฉัน ฟาวรยาภูงาม จากโครงการความดีที่ขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะ ในยุคปัจจุบันนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ เริ่มที่จะพาตัวเองเข้าสู่การใช้ชีวิตในสังคมแบบสมัยใหม่ค่ะ ซึ่งทำให้ห่างเหินจากการเข้าวัดทำบุญนะคะ ในสมัยอดีตนั้น พุทธศาสนิกชนค่ะ มักจะพากันนิยมเข้าวัดทำบุญนะคะ เพราะว่าวัดนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนแล้ว ยังใช้เป็น ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอีกด้วยค่ะแต่เราจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ใครหลาย ๆ คนจะเข้าวัดทำบุญก็ต่อเมื่อมีพิธีกรรมทางศาสนาหรืองานบุญที่สำคัญเพียงเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนในสมัยอดีตแต่อย่างใดแต่ไม่ใช่ว่าผู้คนในสังคมนะคะ จะเป็นไปตามแบบอย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ในสังคมเล็กๆนะคะ ในมุมเล็กๆ เราจะเห็นได้ว่าทั้งหลายๆหน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาครัฐ เอกชน หรือแม้แต่สถาบันครอบครัวเองค่ะ ต่างช่วยกันร่วมมือนะคะ รณรงค์เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ปฏิบัติตามวิถีชาวพุทธที่ดีงามดั้งเดิมค่ะ และในวันนี้ค่ะ โครงการความดีที่ขอนแก่น จะพาทุกท่านไปพบกับพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นพระที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ ในด้านการบริหารวัดและชุมชนค่ะ โดยให้ชุมชนค้นหาคุณค่าอันดีงามของตนเอง เพื่อเชื่อมโยงให้วัดและชุมชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราตามไปพบกันกับฝ่ากันดีกว่าค่ะ
พระครูบุญญชยากรเป็นพระนักพัฒนาที่มีวิสัยทัศน์ในการบริหารวัดและชุมชน โดยให้ชุมชนค้นหาคุณค่าอันดีงามของตนเอง หรือที่เรียกว่าต้นทุนทางสังคม อีกทั้งยังมุ่งส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางตามแบบอย่างสังคมในอดีต จากนั้นท่านจึงนำเอาสิมอีสานซึ่งเป็นทุนทางสังคมของบ้านสาวัตถี มาเป็นตัวขับเคลื่อนและหลอมจิตใจของคนในชุมชนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันส่งผลให้ชุมชนสาวัตถีและวัดชัยศรีมีความเข้มแข็งในทางวัฒนธรรม ประเพณี สามารถเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ด้านประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานเพื่อพุทธศาสนากับการพัฒนาชุมชนมาอย่างต่อเนื่องกว่า สิบห้า ปี โดยใช้แนวคิดวัฒนธรรมสัมพันธ์ทำให้ท่านได้รับการยอมรับและการยกย่องอย่างกว้างขวางและได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรมด้านศาสนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันชุมชนสาวัตถีและวัดชัยศรีมีความเข้มแข็งในทางวัฒนธรรมประเพณีสามารถเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ด้านประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนอื่นๆได้ดีและยั่งยืนตลอดมา
ที่อาตมาภาพมีแนวความคิดที่จะใช้วัด เป็นศูนย์กลางโดยใช้วัฒนธรรม คือมันก็คงจะเกี่ยวข้องกับที่อาตมาภาพเป็นเป็นพระ คือ ความเป็นพระเนี่ยเราก็อยากจะเผยแผ่ พุทธธรรมเข้าไปสู่ชาวบ้านและสู่ประชาชน ส่วนหนึ่งที่อาตมาภาพ ค้นพบ เป็นภูมิปัญญาของของพระ ในอดีตก็คือการใช้วัฒนธรรม การใช้จารีตประเพณี เป็นตัวเชื่อมในการนำหลักธรรมเข้าไปสู่ประชาชน ซึ่งจริงๆมันก็คือการพัฒนา พัฒนาคนในชุมชน มันหมายถึงการพัฒนาชุมชนในที่สุด เพราะนั้นด้วยแนวความคิดอย่างนี้เราก็ต้อง ไปฟื้นฟูเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม เราก็มองประเด็นที่มันเป็นรูปธรรมว่าเรามีอะไรเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม มันก็มาถึงที่ที่เราต้องการที่ใช้วัดใช้ ความสำคัญของวัด ทีนี้ที่วัดมันตอนนั้นมันก็ยังยังมีสิ่งที่มี คุณค่าที่เป็นรูปธรรมชัดเจนที่ชาวบ้านยอมรับก็คือ รูปแต้มหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ที่สิมวัดชัยศรี ความดีเนี่ยมันเป็น มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความสุขนะ ถ้าเราตอบตัวเราเองได้ว่าเราต้องการความสุขเนี่ย อาตมาภาพว่าเราต้องทำความดีแล้วล่ะ แต่ทีนี้มันเป็นปัญหาอยู่ว่า คนอยากมีความสุขเนี่ย แต่ว่าอยากทำความดีไหม แล้วก็จุดที่ที่ทำเอาเอาแบบอาตมาภาพนี่เลยว่าจุดที่เราจะทำความดีเริ่มต้นเราต้องทำที่ตัวเรา อย่างอาตมาภาพทำเองก็หลายปีนะกว่าที่เราจะปรับว่าให้เราคือมันต้องง่ายที่สุดคือเราทำตัวเรานี่แหละให้เป็นให้มีความดีแล้วให้ชื่อว่าเป็นคนดีก่อนคือมันง่ายที่สุด คือถ้าเราทำตัวเองไม่ได้มันมันจะไปทำส่วนรวมไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอจุดเริ่มต้นเนี่ยเราทำความดีให้กับตนเองได้เนี่ย มันก็จะเกิดว่าเราก็จะทำความดีให้กับส่วนรวมให้กับชุมชนได้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับอีกหนึ่งความดีที่ขอนแก่นที่ฟานนำมาเสนอในวันนี้ค่ะนี่คือแบบอย่างที่ดีในการนำความดีงามในอดีตหวนกลับคืนมาสู่สังคมในปัจจุบันค่ะพร้อมกับการได้เรียนรู้วิถีพุทธที่แท้จริงและนอกจากนี้นะคะยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมของตนเองและรักษาไว้ให้คงอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะความดีที่ขอนแก่นในด้านของความดีที่เผยแพร่พุทธศาสนายังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีแบบอย่างการปฏิบัติตนที่ดีของพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งพระเถระผู้มีแนวความคิดกว้างไกลในการพัฒนาทั้งพุทธศาสนาและพัฒนาชุมชนในท้องถิ่นไปพร้อมๆกันได้อย่างเหมาะสมค่ะเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระธรรมดิลก สมานสุเมโธ เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ เป็นพระเถระผู้มีความคิดกว้างไกลในการพัฒนา มีแนวคิดในการพัฒนาพระพุทธศาสนา ไปพร้อมๆกับการพัฒนาชุมชนในท้องถิ่น ด้วยการปรับปรุงพื้นที่ ภายในศาสนสถานให้ร่มรื่น น่าอยู่ และยิ่งเป็นผู้บุกเบิกในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการแสดงธรรม มีการตั้งศูนย์ฝึกอบรมธรรมที่ทันสมัย ทั้งเนื้อหาและสื่อโสตทัศนูปกรณ์ และในส่วนของการพัฒนาชุมชนนั้น พระธรรมดิลกได้เสริมสร้างจิตสำนึกให้พุทธศาสนิกชนชาวอีสาน หันมายึดในคุณงามความดีตามหลักปฏิบัติของบรรพบุรุษเช่น การปลูกจิตสำนึกเรื่อง ลด ละ เลิก อบายมุข ในงานบุญ นอกจากนี้ท่านยังนำแนวทางการพัฒนาด้านสังคม เศรษฐกิจ การศึกษามายังชุมชน ด้วยการก่อตั้งหน่วยกู้ชีพวัดป่าแสงอรุณ ธนาคารข้าว โค กระบือ ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พุทธศาสนิกชนชาวอีสานมักเล่าสู่กันฟังว่า ท่านเป็นพระนักเทศน์ที่ไม่เหมือนใคร เพราะเมื่อท่านแสดงธรรมจบ มักจะมีหนังสือธรรมะหรือเสื้อมาแจก บ่อยครั้งที่เทศน์จบแล้ว ท่านยังมอบเงินกัณฑ์เทศน์คืนให้กับเจ้าภาพ เพราะเห็นว่าฐานะเจ้าภาพนั้นควรช่วยเหลือ จนแนวทางการปฏิบัติของท่านเป็นที่ยอมรับนับถือ และเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั่วไปเสมอมา
การบริหารวัดของเราที่วัดป่าแสงอรุณนี่เรามุ่งเพื่อที่จะให้เป็น ให้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นจุดที่จะต้องสร้างคนดีให้มากขึ้น คือถ้าทำไปแล้วเราไม่ให้ทำไป แล้วก็แล้วไปเฉยๆเดี๋ยวนี้พระเรานี่จะให้จะรอให้โยมเขามานิมนต์ไม่ได้ เราต้องเข้าถึงประชาชน หมายถึงว่าเราจะต้อง จัดกิจกรรมหรือว่าจัดอะไรต่างๆภายในวัดสถานที่ต่างๆพร้อมที่จะให้เขามาเข้ามาดูตัวอย่างจากเราได้วัดนี่เป็นเป็นเป็นศูนย์ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ศิลปกรรมสถาปัตยกรรมจิตรกรรมนี่วัดเรานี่เป็นจุดเริ่มต้นของของสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ถ้าหากเราทำเป็นตัวอย่างที่ดีงามนี่ชาวบ้านเขามาดูก็เอาตัวอย่างได้ เพราะฉะนั้นเราต้องวัดเราต้องจุดต้องต้องสร้าง บริหารจัดการในเรื่องสถานที่เกี่ยวกับ เรื่องกิจกรรมต่างๆเอาเป็นให้เป็นตัวอย่างเขาได้แล้วก็ สมกับเป็นวัดที่จะต้องวัดกายวาจาใจให้เราให้มันสูงขึ้นดีขึ้นไม่ใช่มันต่ำลง ทำดีเพื่อความดีแท้ไม่ใช่ไม่ใช่ทำความดีเพื่อต้องการที่จะให้ใครยกยอสรรเสริญหรือเพื่อสิ่งตอบแทน อันนี้เราจะต้อง ยอมปิดทองหลังพระให้มากถ้าหากเราไปคิดแต่จะปิดทองหน้าพระโดยที่หวังอยากให้ให้มีชื่อเสียงมีคนยกย่องสรรเสริญแล้วนั้นก็เป็นเป็นความดีที่ค่อนข้างจะ ไม่ตรงต่อตามหลักธรรมเราต้องพยายามปิดทองหลังพระก็คือทำดีทุกที่ทุกสถานที่ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามในที่ลับที่แจ้งเราทำกัน ด้วยจิตสำนึกที่เป็น ชอบในการทำความดีในการที่จะให้จิตใจของเรานั้นมีความมีคุณภาพดีขึ้นสะอาดขึ้นสูงขึ้นนะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของพระเถระผู้มีแนวความคิดกว้างไกลในด้านการพัฒนา เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเราจะปล่อยให้เป็นภาระของพระสงฆ์ที่เดินบนเส้นทางในการพัฒนาเพื่อยกระดับจิตใจของพุทธศาสนิกชน หรือเราจะเดินตามเส้นทางที่ท่านได้แผ้วถางไว้แล้วเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนทุกท่านล้วนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้คือความดีที่ขอนแก่นในด้านความดีที่เผยแพร่พุทธศาสนา ซึ่งทางเทศบาลนครขอนแก่นได้มุ่งเน้นในการนำเสนอเรื่องราวของความดีเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและให้กำลังใจแก่บุคคลที่ทำความดีพร้อมทั้งร่วมกันยกย่องและถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคลที่ทำความดีค่ะเพราะเราเชื่อว่าคนหนึ่งคนมิได้ดีพร้อมทุกอย่างแต่ความดีของเขาต่างหากค่ะที่จะช่วยเยียวยารักษาก่อเกิดสังคมที่สันติสุขและเกื้อกูลกันอย่าปล่อยให้ผู้ที่ทำความดีต้องท้อแท้และเดินเพียงลำพังร่วมกันให้กำลังใจและยกย่องความดีที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำไว้เพื่อให้เป็นต้นแบบของความดีในการสร้างสังคมใหม่ที่สันติสุขตลอดจนเป็นการร่วมสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ผู้คนร่วมกันลุกขึ้นมาสร้างความดีเพื่อไม่ให้ความดีหมดไปจากสังคมค่ะ ความดีที่ขอนแก่นยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกับความดีที่ขอนแก่นได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป